สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายสาวบ้านๆคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ทางสาวหลายก็ได้มาเยี่ยมยามทางครอบครัวหนึ่งเนาะก็คือว่ามี ทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาให้มาถ่าย อ้ายคนหนึ่งเนาะเพิ่นเป็น อัมพาตเนาะย่างบ่ได้เนาะก็คือว่า ลูกเมียเพิ่น เมียเพิ่นไปเอาผัวใหม่แล้วแต่ว่าทางสาวหลายก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นเนาะก็โอเคก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาเพิ่นพร้อมๆกันเนาะไปรู้จักกับเพิ่นก็ขอความกรุณาเบิ่งโฆษณาสาวหลายให้จบแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้สาวหลายมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นทางเฮือนเพิ่นเลยเนาะ
37ก็สิเป็นอ้ายอยู่ปีหนึ่งกับบ่ผิดจื่อบ่ผิดเนาะ มื้อนี้ก็มื้อวานนี่เซากึ่มได้ไปซื้อปูน
สบายดีเนาะสาวกึม
โดยสบายดีเซาหลายเนาะมัน
สบายดีอ้าย
สบายดีนะ
เพิ่นเลยแนะนำสิมาบัดนี้เด้อว่า เพื่อนหลังนี่มีอ้ายเพิ่นว่าโตโกงไม้ว่าอันย่างบ่ได้เพิ่นว่า ก็เลยอันให้มาถ่ายแล้วแหน่ว่าอีต้นลาวเพิ่นว่าสินะเฮาก็เลยแวะเข้ามาห้างขายเครื่องก่อสร้างภาคทางให้ได้ไหมเฒ่า
โอ้ห้านทุ่งชา
โดยเพิ่นก็แนะนำมาว่าเออไปถ่ายแล้วแหน่เพิ่นว่าอีต้นลาวเพิ่นว่าสินะนางเทื่อผู้มีผู้สงสารอีต้นช่วยอยากช่วยเหลือลาวอะนะ
เดือน
เฮาสิถามก่อนเนาะอันกกปลายสาเหตุเป็นจังไดเนาะอ้าย
ว่าไปใช้เวียดนี่พากันไปทำงานกันถูกกับเมียหล่ะทำงานเมืองไทย
โดย
ความอยากได้เงินมาซื้อรถไถบอกกันกับผัวกับเมีย
โดย โดย
ไปก็ได้3 มื้อก็ได้ตก
อ๋อ
ลงมา ลงมาเหี่ยวหักกับบานทางดำ
โดย
ใช้เด็กทางดำยังบ่ได้เอาออกเด็กเดียวนี่นะดัง
เออ
มันบ่มีเงินมีคำแล้วก็บ่ได้ออกค่ะ
แค่เสียออกมันก็บ่มีเงินมีคำนี่แล้วก็ให้มันตายอยู่นี่แล้ววะ
อื ม
ตายก็ให้มันตายครับ
อื
ท่านว่าสิตายนี่ก็อะไรวะ
ม
ฮอดขันฮอดข้าวก็เด็กก็อยู่ในหลังยังคาอยู่
โดย อ้ายเป็นมานี่โดนแล้วบ่
ว่า4 ปีนี่แหละ
โอ้4 ปีมาอยู่เฮือนนี่ก็4 ปีแล้วบ่อ้าย
สี่เกือบสีอยู่เรือนก็อยู่กับเมียได้หา6 เดือนเมียก็เอากับเมียผัวไหม
อ๋อเมียน่ะกลับมาส่งเจ้าได้หา6 เดือนแล้วก็
บ่แล้วลงไปเอาหัน
ตัวแม่ลงไปเอา
เออวานจ้างรถจ้างราง
ฮะ
จ้างแม่
ลงไปเอา
อ่า
จ้างลงไปเอาเมียบัดไหมาเมียหันไหนี่ได้ก็ให้เมื่ออยู่กับพ่อกับเมียเจ้าพุ่นนะ
แล้วเพิ่นสิมาใกล้ยังอีกกับเพิ่นที่จังสบายเนี่ย
แต่ว่าเมียหันตอนตกกใหม่อยู่นำกันอยู่กรุงเทพ
อยู่กันอยู่มาบ้านอยู่กันได้3 ปีกว่าพุ่นนะอยู่กันได้
มาอยู่นำกัน
5-6 เดือนมาอยู่กันได้5-6 เดือน แล้ววันนี้ก็เมื่ออยู่เรือนเมีย เรือนเมีย ได้น้อยนึงได้ เดือน2 เดือนนี่ล่ะ
โดย
เมียก็ให้มาโทรให้เมียเจ้ามาเอาเจ้ารูดก็ได้
โดย
เจ้าก็บ่อยอยู่กันบ่ได้แล้วล่ะอยู่กันก็มีแต่สิจนเมียว่า
อื ม อืม
เมียอยู่บ่ได้เนาะ
เมียอยู่บ่ได้
ไปเอาแล้ววานคนลงไปเอาใหายแล้วเป็น
เมียก็ไปเอามา
อืม
จังได
ได้ก็เกือบเดือนแล้วเพิ่นโทรมาบอกว่าไปทำงาน
อืม
แท้เพิ่นนั่นไปแต่งงานไหมคนในบ้านได้เห็นรู้จัก ว่ามีงานแต่งอยู่บ้านดงเงี้ยวด้วยว่าซั่น
อืม
ข้าเจ้าลงไปเบิ่งลงไปเบิ่งก็แม่นน่ะดิแต่งงานน่ะดิ
โอ
แต่งงานก็บ่ได้บอกเจ้าอีก
้
บ่ได้บอกแล้วทางบ้านเฮา
แต่งงานแต่ตัวเอาไปทำงาน
ว่าไปทำงานแท้เพิ่นแต่งอยากแต่งงาน
โอ
ปะกันได้จักเดือนแต่งหวานว่าไปแต่งงานปาเจ้าน่ะ
้
ได้เดือนหนึ่งบ่พอเดือนนึงหรอกไป
ได้เดือนหนึ่งก็ว่าเจ้าบอกผัวไปทำงาน
ว่าไปทำงาน
บัดนี้เขาสืบพ่อว่าเพิ่นน่ะไปแต่งงาน
เพิ่นไปแต่งงานสืบพ่อลงไปเบิ่งนี่แหละพ่อไอ้น้องลงไปเบิ่งก็เห็นแต่งงานน่ะดินะ
โอ้อายุเพิ่นประมาณเท่าไหร่ฮะ
30ปลายครับ35ประมาณนี้แหละตอนนี้นะ
35 ปีเนาะรุ่นน้องจ้ะเนาะ
ตอนเดี๋ยวนี้นะประมาณครับ
โอ้ได้ลูกกันจักคนอ้าย
ไปสอง
สองคน
กำลังน้อยน้องมันหัน
เนาะน้องจักปีเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ยัดเปียได้เปียได้นะ
อ้ายนี่จักปีเนาะ
13
13ปีบ่ลูกโอ้ซ้ำลูกชายหล่าเฮา
ซื้อหยังน่ะอ้าย
ว่า
ฮะ
เสือไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
เหมือนท้องคือ
เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูกเป็นหยังลูก
แต่กี้กับเขามันน่ะบัดนั้นมันถอนเรีย
กี้กับเขา
บ่ดังๆแม่ลูกบ่ดังๆ
กับยาด้วย
ตะกี้กับเขาแต่ตกกไม้แล้วก็เลยบ่ได้เข้า
โอ้ตะกี้ลูกเข้าโรงเรียนอยู่
ตกไม้ขาหัก
ไผตกก็ไม่ขาหัก
นี่นะ
เอ้าคือเป็นจังซั่นลูก
จนว่าโอ้ยวาสนาของมาช่วยก็ดีพอกับไปไว้ลูกกับขาหัก
ตกกกไม้อยู่ไสลูก
นางน้ำตาไหลอยู่นั่นอย่างเงี้ย
อยู่วัด
อยู่วัดตกโดนแล้ว
เออเช้าแล้วเดี๋ยวนี้ย่างได้
โดนแล้ว
โอ้ยังได้แล้วแต่ว่ามาเบิ่งพ่อบ่บัดนี้นะ
แล้ว
โอ้จะเบิ่งพ่อเจ้าเพราะว่าพ่อย่างบ่ได้เนาะ เนาะพี่น้องเพิ่นกะตกกกไม้ตกกกคือว่าตกกกทุเรียนเนาะ
ตกเรียน
มาจากกรุงเทพบ่อยู่จังหวัดใดก็
จังหวัดจันทร์
จันทบุรีโอ้เดี๋ยวขอโทษด้วยพี่น้องเสียเบิ่งอันนี้คือ ส่วนล่างนี่คือบ่สามารถกระดิกโอ
บ่รู้สึกหยังเลย <laughs> มัน้ไปเองมันนะนี่
อืม
<laughs> มันเป็นเองมันเจ้าสิตัดถิ่มก็ตัดได้นี่มันบ่เจ็บ
โดย
แต่ว่าเฮาก็เอาไว้ดินั่นก็ดีกว่าบ่มีเนาะบ่ตัด
แต่ว่าตะกี้อ้ายกระตุ้ยไปสิบ่ตะกี้ฮะ ส่วงเทิงนี่
บ่ตุ้ยจอยกว่านี่นะ
โบได้ตุ้ยไปบ่ได้
ไปบ่ได้ตุ้ย้
โอ คือแบบกะพยายามแม่นบวมกะ
บวม เนาะ
ข้าวก็บ่ได้กินยังบ่ได้ทันได้กินในข้าวกินแต่เช้านั้นนี่ชอบกัน
คะแนนเป็นไปได้กะลูกกะหุงข้าวให้พ่อกินเด้อลูกเด้อพอถ้าเฮากินอันพวกข้าวเหนียวมันจะเนี่ยน้ำตาลหลายมันเฮ็ดให้เฮาอ้วนเนาะ
มัน <laughs> ทีนึงทายตัวนึงว่าขออนุญาตนำ
พอ
อ๋อ
เผลอๆมันจะเฮ็ดให้เฮาเป็นโรคเบาหวานเพราะว่าข้าวเหนียวมันน้ำตาลหลายเด้
เพิ่นบวมเนาะ
ก็พยายามแบบว่าเจ้ากะหุงข้าวกินเนาะต้มข้าวก็ได้บ่อยากให้กินเพราะว่า ถ้าเฮาขยับเขยื้อนบ่ได้นะมันจะเฮ็ดให้เฮาน้ำตาลมันสะสมหลาย
เนี่ยคือน่าจะไปแบบ
อ๋อ
คือกระถอยมานี้นี่เอาเจ้าจับแขงมาได้กันสิถอยมาได้เด้อ
ได้จับบ่ล่ะเขามันบ่ฮู้หยัง
แบบนี้
บัดนี้เพิ่นก็อยู่เทิงเรือนเนาะพี่น้องเนาะอากาศก็ร้อนร้อนกับ
ไปบ่ได้
เวลาไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำอาบอยู่ไส
เทิงเฮือนที่ไหนลูกเอามาให้ลูก
หมอนี่นะตั้งมาเอาผ้าแพรนี่เช็ดเนาะ แต่ละมือแก้เสือกับน้ำเช็ด
ก็คือขึ้นยากลงยากเนาะอ้ายเนาะเบิ่งพี่น้องผู้หมองเพิ่
เอาไปบ่ได้เลยแล้วบ่ได้
บ่อ้าย
นอาบน้
ขึ้นยาก
แล้วเวลาเข้าห้องน้ำเด้อยู่ไส
ำบัด
เอ้ามันก็นอนอยู่นี่แล้ว
อ๋อมีแต่ลูกบ่เฮ็ดน่ะ
ลูกเอาไปทิ่มหมากันนั่นน่ะเอาไป
หมอนี่เอาไปทิ้ม
โอ
ขี้เหี่ยวกั้นลูกบ่เป็นคนอัน
ยโดย
มังนี่เอาไปถิ่มนี่ใช่นี้นี่กระทังไว้นี่
โอ้ โอ้ยแพงเด้ลูก สมาจบแถเบิ่งพ่อ
อ๋อกระถางนี่บ่ที่ว่าอันนั้นน่ะ
นะฮะเวลาปวดไทยเบาไทยนี้
อ๋อโดย
เวลาไทยนักกว่าไทยนักมันอาทิตย์หนึ่งมันนั่งเถื่ออาทิตย์กว่าแบบ
ปวด โอ
แต่ลูกมันเอาไป
้เทื่อหนึ่ง
ไทยนักเถื่อนึง
โอ
อาทิตย์ละเทื่อเนาะ
้
อาทิตย์ละเถื่อ
มันบ่ได้กินว่ากินถุงกินเขียวคือถุงเฮา
ส่วนแล้วมีแต่ลูกพาไปเนาะ
บ่เอาไปทิ่มแล้วบ่ไปพอไปบ่ได้แล้ว
โอ
ใช้ถุงยางนะหัวยางน้ำถุง
้
ไอ้เจ้าไปได้ยังพออ้วนที่จ้ะ
ใช้ถุงยางแบบนี้นะนี่แบบนี้ใช้ถุงยางแล้ว
ลูกชายนี่บ่ไปทิ
แล้วก็หมอนี่เอาไปทิ้ง
โอ
ลูกชายแล้วไป
้สมาจบแต่เจ้าบ่ลูกเบิ่งพ่อนะ
หมอนี่เอาไปทิ้ง
แล้ววันนี้ก็บ่เข้าโรงเรียนเลย
บ่ได้ข่าวแล้วข่าวแล้วพอจะได้หลายบาท
เรียนฮอดห้องปหนังปหยังนะ
ป.3
โอ้เสียดายเนาะ
ป.3ลูกอ่านได้เขียนออกอยู่บ่ลูกบ่ได้
ทั้งมากระดุมกระดงกับเมาแล้ว
เรียน
ป .3ออกมาหลาย
เจ็บคอ
3
ปีก็ลืมไปเนาะ
โอ้ยเหม็นเลย
คันสมมุติว่าเพิ่นอยู่เพิ่นนั่งอยู่ตารางเนาะถ้าสมมุติว่าเฮือนเป็นเฮือนก่อเนาะพี่น้อง
3 ปี
ก็
ก็คือ
สิดีกว่านี้อยู่ดอก
สิโอเคคือแบบว่าอากาศมันก็ค่อนข้างร้อนคือตอนนี้ก็42องศาเนาะสลายเนาะ
แม่นมันแหมสังกะสีได้นี่
แบบ เฮาคนธรรมดาเฮาก็ยังสิตายนะพี่น้องนี่เพิ่นแบบไปไสบ่ได้ก็เป็นตาอีตนเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แบบน่าเห็นใจเนาะแบบว่าเฮือนเป็นเฮือนแบบคือจังเฮือนสมัยคราวตะกี้เนาะเฮือนแบบเป็นเกยนะ
จนสิสุกพุ่นแล้ว มันแห้งนะ
มันแหมสังกะสีแบบบ่มีเพดานได้ปะนี่ ถ้าสมมุติเพิ่นอยู่ตารางนี่ก็สิโอเคก็สิเย็นเนาะพี่น้องเนาะมันก็อยู่
โอ้ยนั่นน่ะจังหวะคือเนาะ
เห็นแล้วกันเพิ่นซอยได้ก็อยู่กับรางแล้วดีเนาะกันเพิ่นซอยเขตตะลุมตารางให้โอ้ยก็
และหนึ่งมาเฮาเข้าห้องนอนห้องน้ำ
แอมฟ้าเนาะ
ดีใจหลาย
อยู่ตารางมีห้องน้ำอยู่บ่อยู่ลุ่มนี่
นี่
มี แต่ก็ไปบ่ได้
อ๋อ
มีแต่เพิ่นลงบ่ได้เนาะ
แล้ว แต่ก็ลงบ่ได้ 3-4 ปีแล้วอยู่ในเทิงเรือนนี่3 ปีกว่าแล้วนี่อยู่ในแจนี่
นี่ของลงบ่ได้นี่ของน่ะ
คันสมมุติว่าอ้ายลงอยู่ตารางนี่คือสามารถเข้าห้องน้ำได้บ่
คือสิได้กระทูดไปเสือไปเห็นละ
กสิค้านกระทาไปก็พอได้
ก็ค่อยคลานไปเนาะ
ก็แบบนี้นะมันคือเห็นนะนี่กระทาไป
เออกระทูดไปกระจีได้แล้ว
คอยไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยนั่นแหละ
ก็บ่เป็นหยังมันก็ได้ คือมันได้ออกกำลังกายแขนเนาะมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบได้ขยับเขยื้อนแน่หั้นนะ
มัน ก็สิดีนะ มันคือสิบ่มีปัญญานี่แหละลงไปเบื่อรางได้เนาะ
บ่มีเงินมีคำนี่หรอปะนี่แหละ
เงินคำก็บ่มีพ่อกับแม่ก็แล้วนี่แหละเฮ็ดจังได
แม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
ได้แต่หนึ่งข้าวให้กินนั่นแหล้ว
โดย แต่ว่าลูกเพิ่นก็ยังรู้จักความเนาะแบบว่าดูแลพ่อเนาะ
ขอโทษนะอ้ายชื่อหยังน้องลืมถามเลย
ชื่อแอด
ชื่อแอดจักปีเนาะ
ไอแอด
37 ปี
อ๋ออ้ายแอด37ปีลูกอ้วน
ลืมชื่ออ้วน เมียชื่ออีนางแงสาวแงแต่ว่าเพิ่นเลิกกันไปแล้วนะ
อ๋อ
เลิกกันหลายปี
โดย
เลิกกันหลายปีแล้วชื่อแงเมีย
ยังไง
ไปทำงานยังพันได้เงินได้คำสำตกใหม่ก่อน
ได้3 มื้อยังบ่เห็น
หากันได้ 3 มื้อ
โอ
นะเงิน้
ยเนาะ
ถ้าบ่ไปก็บ่เจ็บตัวเนาะอ้ายเนาะ
เชื่อผมคืออย่างนั้น
คนมันขาดหอนยากมันแต่เนี่ย
ซ้ำแบบว่าเอาซ้ำเอาอนาคตไปถิ่มอยู่หั่นเนาะ
มันฮอดขันฮอดข้าวแล้ว
มันอยู่ไสกะเนาะ
บ่ฮู้คือกัน
กำหนดมาแบบซี่คือว่าอะไร เฮ็ดจังได๋ซะอ้ายก็คือสิแบบสู้แหล้วเนาะ
สู้เบิดขีด เบิดแต่ว่าคำสู้บางเทื่อก็คิดอยู่ได้ ก็ท้อตัวเองอยู่ทรมานอยู่ให้โทษอื่นลำบากนะข้อง่าย
มันคิดได้หลายแบบเนาะ
พ่อแม่ลำบากพ่อแม่ลำบากลูกนะ
อืม
ผู้ที่เป็นตัวทวงให้เขาเจ้า บางเทื่อก็ให้บางเทื่อก็หัวนะคิดไป
อืม แม่นคนเฮามันอยู่ไปสิมันก็หนึ่งมากก็คือโรคซึมเศร้าเป็นเบิดคิดไปเบิด
คิด โลกซึมเศร้า แต่บ่ฮู้
ท้อแท้ในชีวิต
ท้อแท้แต่บ่ฮู้สาเหตุว่าตัวเองตุ้ยได้แนวไหลก็ยังเงิดอยู่เดียว
ข้าวก็บ่ค่อยกินหักตุ้ยเนาะ
ข้าวก็บ่ได้ค่อยกินก็ดอกกันนี่
บ่
น้องคิดว่าอันบวมเนาะอ้ายเนาะ
บ่แบบว่าไอ้เฮานั่งอยู่เฮาบ่ได้ขยับเขยื้อนเด้
นางเขาบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ก็แจ่วคาอีแม่ตำมาให้แต่2-3กิน 2-3 คำ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อพี่น้องแก้วข่า
มีแล้ว
แจ่วคา
เพิ่นว่าตำมา
เจียวข่า
กินข้าวกับแก้วข่ากับกล้วย
ตำหัวข่า
โอ้ยถ้ามันบ่มีอยู่เลย
อันนี้ก็เป็นกล้วยแล้วก็สิได้หลายมื้อแล้วเนาะจนดำเนาะ
ก็ไปหาบ่ได้หามันก็เบิ่งโลด
กล้วยกันเขาเจ้าเอามาให้
ชื่อความสูง
เรือนหลังข้างเขาเจ้าเอามาให้มื้อชื่นน่ะ
แค่ถึงสิไปหาหยังน่ะวะ
เบิ่งกะสิเคยเพิ่นกะสิเคยท้อบางเทื่อแม่นบ่อ้ายเขาอยู่ไป
โอ้ อาหารกินเพิ่นแม่นตำหัวข่าเนาะก็
เคยคิดบางเทื่อก็ให้บางเทื่อก็หัว
หลายมื้อแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ำอยู่เบิดมื้อเบิดคืนเนาะ
คิดหลายอยู่คนเดียว
อืม
เพิ่นก็ห้อยไว้แบบนี้เนาะเวลาเพิ่นอยากเพิ่นก็
แม่หาให้ก็ตามแม่หา
คลานมากินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่หาบ่ได้พอได้แต่กินซำนี้แหละกินไปแต่หันตุ้ยยังสาเหตุจักกูสิเป็นอะไรตุ้ย
อืม
ตอนนี้ตุ้ยต่อไปนี่ก็กินก็บ่แน่
ตอนป้ากันใหม่ๆกับเมียคิดฮอดเขาอยู่บ่อ้าย
ก็คิดฮอดอยู่เนี่ยคนเฮาแบบเฮาบ่ได้ตีบ่ได้ฆ่าบ่ได้เดียวบ่ได้ผิดกันแบบเมียไปเฉยแบบเมียแบบไปแบบบ่ฮู้หยังเลยนะ
บ่ผิดไปเดียวกันเนาะ
แต่ไปเฮาบ่ได้ตั้งโตเนาะ
บ่ได้ตั้งตัวเลย
แล้วคันสมมุติบอกเฮาสักคำหนึ่งว่าเออข่อยสิไปเอาผัวใหม่เด้อนะนี่ข่อยอยู่ใจบ่ได้เฮาก็สิโอเคเนาะเฮาทำใจได้เนาะ
มีแต่ ก็ สิ ดี ก็สิดีได้นี่ก็
อันนี้หมู่บ่บอกเฮาเลยคือแบบมันเสียความรู้สึกเนาะมันเสียใจเนาะ
ตัว หมู่กับตัวเฮาว่าไปทำงาน
อืม
ก็ฮู้อยู่ดอกว่าเฮาเฮ็ดหยังให้เมียบ่ได้ เมียว่าไปเอาผัวนี่เมียบ่บอกเฮาว่าไปเอาผัวเมียว่าไปทำงาน
แม่นแม่นแม่นนะสิแบบ
มันเจ็บ
บอกตรงๆเลยเฮาสิได้ทำใจเนาะค่อยเกิดว่าฮู้
บอกตรงๆ
แม่น
ตอนนึงแม่เฒ่าก็มาหาอยู่ มาในเฮือนแม่เพิ่นน่ะมา
อืม
โอ้ยซุมเจ้าก็บ่ได้เว้ายากหยังเนาะว่าซั่นเมียไปก็ไปแล้วแหละกับเฮาก็บ่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ว่ะ
ค่าดอกค่าดองเพิ่นบ่ได้เสียให้เจ้าบ่
บ่ได้เสียหยังไง
อื
<laughs> เจ๊จะเหี่ยวใช้เนาะก็
ม
เสียหยัง
ไปบ่ได้
ข้อยก็บ่ได้เสียให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เสียให้ข้อยแหน่ข้อยสิเอาหยังก็ไปบ่ได้
ต่างคนต่างแยกเนาะ
แยกไปเด้อ
โอเคเนาะอ้ายกะ เฮาคิดว่าเฮายังมีชีวิตเนาะเฮาก็ต้องสู้เนาะอ้ายเนาะ
ก็ว่าสู้อยู่หั้นแหละเดี๋ยวนี้
แม่นเฮาก็เป็นกำลังใจให้อ้ายเด้อแล้วก็กับน้องนำน้องยังเกาะชื่อเจ้าน่ะ
น้องอ้วน
ใช่อ้วน
อ้วนเจ้าก็ เบิ่งพ่อเด้อลูกเด้อ พ่อกันให้ได้ซะพ่อเฮาเพิ่นก็เป็นพ่อเนาะเพิ่นก็เลี้ยงเฮาใหญ่จนใหญ่เนาะจนเฮาสิเป็นบ่าวล่ะเฮาก็ตอบแทนบุญคุณพ่อเบิ่งเพิ่นเพิ่นไปบ่ได้บ่หยังเฮาหาข้าวหาน้ำสู่เพิ่นกินเฮาก็เบิ่งหั้นแหละให้ได้ซะ เจ้าคือสิอีต้นพ่อแล้วแม่นบ่ลูก อีต้นก็เฮ็ดได้เฮาซอยบ่ได้ก็มีแต่เฮาจะเป็นคนดีของพ่อของแม่ แล้วก็ฟังความเพิ่น แนวใดแนวบ่ดีเฮาก็อย่าไปเฮ็ดลูกเด้อ มึงเนี่ยเพิ่นเว้าแล้วน้ำตาเกิ่มหน่อยจัง ฮะ มีความรู้สึกจังได๋บอกเซากึ่มดู หึ จักนั่นแหละค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งอยู่นี่แน่เจ้าอยากให้เพิ่นเฮ็ดหยังซอยเหลือเจ้าบอกด้วย
เจ้าอยากได้หยัง
เฮ็ดตารางให้พ่อลงเรือน
เว้าดังๆลูกเว้าดังๆกล้องมันเสากึ่มบ่มีไมค์นะเว้าดังๆรบกวนเว้าดังๆหน่อยอ้วนนะเจ้าอ่ะเบิ่งเสากึ่มนี่เสากึ่มคิดว่าเจ้าคือสิเป็นคนหักพ่อแม่นบ่ลูก
แม่นเอื้อยบ่ได้ยิน
แต่เพิ่นเกิดมาอ้ายเป็นคนเลี้ยงเพิ่นตลอดบ่จังได๋เพิ่นจะอยู่นำอ้าย
เงินอยู่นำ ตลอดว่าตลอดก็ว่าได้น่ะ
ตลอดคือหมายถึงว่าตอนอ้ายปะกันน่ะก็คือเพิ่นเมียบ่เป็นคนแบ่งว่าลูกผู้นี้อยู่นำผู้นี้ลูกอยู่นำผู้นี้
บ่ข่อยก็เอามาให้แม่เลี้ยง
เออให้
มาให้แม่เลี้ยง
อ๋อ ติดยา
มาให้ย่า
โอ
อ๋อ้
เลี้ยงมาตั้งแต่6 เดือน้
โอ แล้วเพิ่นก็เลยติดเจ้า
แล้วก็อยู่นำย่าเลยบ่ได้ไปทางใด
บัดตอนพ่อแม่ปะกันเจ้าอยากอยู่นำย่าบ่ลูก
อยากอยู่
อยากอยู่พี่
อยากอยู่พี่อยากอยู่พูด
บ่อยากไปอยู่นำแม่ เพิ่นก็ฮักพ่อเพิ่นดีเนาะ ก็ยังเป็นบุญอ้ายเพิ่นเนาะสลายเนาะ
แม่
ก็ยังแบบว่าอยากเจ้าอยากซอยเหลือพ่อบ่ลูก
เลย
ซุมื้อนี้จะซอยเหลือจังได๋นะเว้าสู่สะกึมฟังเบิ่งดู
แบกน้ำเอาน้ำขึ้นมาแล้วก็ถอกขี้ถอกเหี่ยว
แบกน้ำเอาน้ำขึ้นมาถอกขี้ถอกเหนียว
เลย
น้ำอาบน่ะบ่น้ำอาบน้ำกิน
น้ำอาบนี่แหละนี่
โอ
โอ้สลายเอ้ย
เพิ่นแล้วนี่
นี่เนาะ
เจ้ายังบ่ได้ซ้ำน้องได้สลายถอก
ด้านนอน
โดย
ขี้ถอกเหนียวเอาน้ำให้พ่ออาบเจ้าซ้ำเราอยู่บ่
โอ้ยคันบ่มีมันก็ ตายคันบ่มีมัน
ถ้าบ่มีลูกหาตายบ่อ้าย
คือว่าได้พ่อกะเฒ่าแม่กะเฒ่าเนาะอ้ายเนาะ
ก็อาศัยมันนะพอก็ได้นั่นอยู่กับล้างเพิ่นก็ดูนั่นแม่ก็เฒ่าแล้ว
พ่อเป็นยังไง
พอจักเคยเป็นหยังเอาข้าวให้กินเพิ่นก็กินบ่ให้กินเพิ่นก็บ่กิน
เพิ่นเฒ่าแห้งเนาะ
ก็บ่เฒ่าแฮงก็แม่นบ่เฒ่าแฮงก็แม่นเพิ่นก็80กว่าปีแล้ว
ค่ะที่ว่าแล้วเป็นโรคขี้หลงขี้ลืมเนาะคนเฒ่า
จักลูกหลงๆลืมๆบางเทื่อบ่ได้กินหยังพอกินแล้วบ่เข้า
ป้า
กินละแท้บ่ได้กิน
โอ้แล้วก็จ่อยๆเนาะ
เพิ่น
อ้ายมีแต่อ้ายเดี๋ยวบ่อยู่นำเพิ่นตอนนี้นะ
ก็อยู่กับแม่กับลูกนี่แหล้ว
กับลูกเจ้านี่บ่มีเอ้ยมีน้อง
ทั้งเบิดสี่คนบ่
มีก็เอ้ยมีหลายคนอยู่เขามีครอบมีครัวเหิงๆเขาก็เข้ามาหาเทื่อนึง
โอ้ก็มีเจ้าอยู่
ดนๆจังมาเยี่ยมแม่นบ่
ก็โดนๆก็มาซองเบิ่งเทื่อนึงเรื่องมีแนวอยู่แนวกินอ้ายกับน้องเพิ่นก็มาป้อนให้เหิงๆมาเทื่อนึงบ่แม่น
บ่ได้มาตลอดเนาะ
บ่ได้มาตลอดเขาก็อยู่ครอบครัวเขา
เพราะว่าอันนี้เป็นเฮือนกกเฮือนเข้าเนาะอ้ายก็เลยกลับมาอยู่บนเก่า
ก็เป็นตาอีต้นไปเด้อพี่น้องเอ้ย ชีวิตกะเนาะยามเวลาตกทุกข์ได้ยากมาผัดเมียก็คือคนอื่นเนาะถิ่มปะเฮา แต่ว่าคนที่หักเฮาแท้อีหลีก็คือมีพ่อแม่เฮาเนาะ
มีตัวแม่กับลูกชายผู้เดียวนี่นะ
โอ้เจ้าก็ยัง
ซอยแฮง คันบ่มีมันก็สิคือว่านะ
อืม
มีอ้วนทองอันนี้ล่ะ
อ้วนทอง
ซื้อ
สู้ๆได้เด้อ
พอได้กินได้อยากกับมันนี่นะ
เป็นกำลังใจให้อ้ายอย่างน้อยอ้ายก็ยังมีลูกเนาะแล้วก็เพิ่นมีพ่อมีแม่ก็เพิ่นก็คือว่าแหละเฒ่าซาลาและซอยเรือยังก็บ่ได้หลายมีแต่แม่เนาะ
อืม
อ้วนเจ้าอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีคันเพิ่นเห็นอยู่คลิปนี่เจ้าให้เพิ่นซอยเรือยังลูก
อยากได้กำลังเฮือน
อยากได้กำลังเฮือน กำลังเฮือน
กำลังเฮือนให้พอลงเฮือน
อยากให้พอลงอยู่ตาราง
หมายมันฮอดเรือนมันฮอด
ลงอยู่ลุ่ม
มันฮ้อนอยู่นี่ แม่นบ่ลูก
เลย
เพิ่นก็นั่งกระเฮือนย่อยเฮือนหยังเลยพี่น้องบ่นี่
อืม
โอ้เนาะแต่อีตนแต่เห็นใจพี่น้องเอ้ยก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> เขากึ่มเบิ่งเพิ่นก็ บ่เป็นหยังได้เด้อเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเด้อ คนเฮายังมีความหวังเนาะให้อ้ายมีความหวังว่า เซากึ่มอยากให้กำลังใจอ้ายว่าอ้ายยังมีความหวังก็คือยังมีลูกเนาะที่เพิ่นก็ยังเบิ่งอ้ายอยู่
ยังมีแต่หมอนี่แหล้วช่วย
แม่นพ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าอยู่เพิ่นก็เบิ่งเฮาแยงเฮาหั่นแหละอ้ายก็บ่ต้องท้อเนาะ
เพิ่นก็ช่วยชมเพิ่นช่วยช้ำเพิ่นได้นะเพิ่นเฒ่าอะเฮ็ด
แม่นเพราะว่า
นึ่งข้าวให้กิน
เงินค้ำก็บ่ได้หาเนาะ
เงินคำก็บ่มีแล้วกันบ่มักน้อยบ่ได้มาแล้วก็ อยากอดแน่
มันไปเสียมัน
แบกละมันเสียมัน
เพิ่นจ้าง
ได้มื้อหนึงเท่าใด
50
50,000
ได้50
แต่เช้าจนค่ำ
เลย
โอ
มื้อนี้ได้เท่าใดลูก
้
วันนี้ได้ 50ผู้นี้เพิ่นใจดีบ่มื้อนี้เพิ่นให้50
มีได้ 50
อืม
แต่ว่าไปก็คืออีต้นลูกกับพ่อแฮง
อืม
พอตัวเหมือนใหญ่ซอยลูกก็บ่ได้แทนที่สิหาเลี้ยงลูก
อืม อืม
ตายก็บ่ตายก็ยังว่า
อืม สู้ๆอ้ายเอ้ยเป็นกำลังใจให้
คิดมาแล้วท้อเนาะอ้ายเนาะ
มาก็ท้อ
เป็นกำลังใจให้สู้ๆ
คิดมาก็น้ำตาไหล
สู้ๆเด้ออ้ายเด้อเป็นกำลังใจให้การนอกผู้ใหญ่ใจดีถ้าเกิดว่าเบิ่งคลิปอ้ายเพิ่นอยู่อยากซอยเหลือกับ ถ้าอยากซอยเหลืออ้ายกับลูกเพิ่นเนาะก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะเฮายินดีจะเป็นสะพานบุญให้เพิ่นอยากซอยเหลือเรื่องเงินหรือว่าอิหยังอยากซอยเล็กๆน้อยๆน้ำใจได้เบิดเนาะหับเบิดเฮาก็อยากเป็นสะพานบุญและอีต้นเพิ่นเนาะอีต้นเพิ่นที่เพิ่นต้องแบบเป็นภาระพ่อแม่แล้วก็มีลูกชายที่น่าฮักลูกชายที่ยังฮู้ความแบบฮักพ่อนะดูแลพ่อไปแบกมันพี่น้องเอ้ย ขนาดเป็นเงินไทยกับมื้อนึง50,000กับ100 บาทเนาะ
มื้อละ100
แม่100 บาทแบกลำมันเพิ่นได้เงินมาเพิ่นให้อ้ายเบิดบ่
เพิ่นให้บางมื้อเพิ่นก็ให้ได้50เพิ่นให้30
อ๋อ20,000ไปไส
ธนาคารเพิ่นเอาไปซื้อเก็บเบี้ย
อ๋อโอเคน้องหล่าเจ้าสู้ๆเด้อลูกเด้อเจ้าอยู่นำพ่อฟังความพ่อ บ่ให้ไปเฮ็ดแนวโลโลเล่ๆแนวบ่ดีหยังให้เจ้าอย่าไปเฮ็ดเด้อ
เลย
แนวที่มันบ่ดีสิ่งเสพติดนั่นนี่นั่นอย่าไปเฮ็ดอย่าไปใกล้มันน่ะนะพ่อเจ้าอาศัยเจ้าได้พอเฒ่าไม่เฒ่าก็เฒ่าแล้ว ต่อไปพอสาวไม่เฒ่าก็เถือเป็นแห้งแล้วก็ต้องอาศัยเจ้าเด้อ หวังว่าคนที่ฮักพ่อแม่เนาะกตัญญูฮู้คุณดุมันไปเนี่ยเรากึ่มเชื่อว่ามีน่าจะมีผู้ใหญ่เพิ่นก็เห็นก็อีตนสงสารเพิ่นก็สิอยาก ซอยเหลืออยู่เพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กดีเนาะแต่มื้อนี้ก็เซากึ่มกะ
โอ้ยสาธุแล้วก็เพิ่นช่วยได้จะได้ก็ได้
โดยกะเป็นบุญเพิ่นนั่นแหละแต่บุญภายนอกเฮาก็ถ่ายทอด
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
แม่นเขาถ่ายทอดเซากึ่มมาขึ้นอยู่นี่นะเซาหลาย
ฮ้อน
ฮ้อนจะเป็นวินแล้วตอนนี้นะ
ฮ้อนโอ้ยจนสิสุกคุณแล้วอย่าเว้าหลายอยู่เทิง
ตอนนี้ฮ้อนจะเป็นวินแล้วตอนนี้ลุกขึ้นก็บ่ถึกทางเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยข่อยลุกบ่ได้ไปบ่เป็นก็ได้
ถ้าว่านี้ได้ก็นี้แหละเนาะอ้ายเนาะ
ซุกอยู่นี่แหละ คือฉันลุกได้ก็สิไปอยู่ตารางนั่นแหล้ว
โดยนะพี่น้องเซากึ่มกะ
นี่เนาะมันก็สิฮ้อนเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า
สิได้จบคลิป
มัน
แล้วก็สิลาพ่อพี่น้องไปก่อนนะ
สังกะสีมัน นั่นเนาะ
เอาเงินให้น้องอ้วนเด้อไปซื้อกินลูกเด้อกับพ่อเพิ่น 50,000อะ
อืม
เพราะว่า
เท่ากับได้ค่ะค่าแห้งมือหนึ่งเนาะ
โด
อืม
50,000
ยพี่น้องสกึ่มใส่เบิ่งหลังคาเฮือนเพิ่นว่ามันฮอดสมัยเนาะ แล้วก็อ่ะสิได้จบคลิปไล่อ้วนไปอ้วนสบายดีเด้อสู้ๆเด้ออ้ายเด้อ สู้ๆบ่ท้ออ้ายเอ้ย
โดยสู้ๆเนาะอ้ายแอดกับน้องอ้วนโดยขอลาก่อนเด้อ
ไอแอดโดย
กะสิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮือนของอ้ายแอดเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็บอกว่าอยู่ทางเฮือนมันฮ้อนอบอ้าวเนาะอ้ายเพิ่นอยากลงมาอยู่ตารางเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิได้ช่วยเหลือตัวเองเนาะเพราะว่าเข้าห้องน้ำก็สิประมาณนี้เนาะห้องน้ำของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ ลงมาเข้าห้องน้ำบ่ได้เนาะเพราะว่า เพิ่นลงบันไดบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องจากห้องน้ำมา จากเฮือนมาหาห้องน้ำก็สิประมาณนี้เนาะ ก็ไกลอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าถ้าว่าเพิ่นได้เฮือนอยู่ข้างลุ่มเนาะถ้าว่าก่อเฮือนมี ลงมาทางลุ่มได้นี่นอนอยู่ตารางก็คงสิดีเนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้คานมาเข้าห้องน้ำได้เนาะที่เห็นคลิปนี้เนาะอยากจะช่วยเหลือ IS เพิ่นก็ สามารถติดต่อมาทางสาวหลายได้เนาะทางสาวหลายก็สิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้สาวหลายก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปสาวหลายแต่ต้นจนจบ และก็ขอความกรุณาเบิ่งโฆษณาสาวหลายให้จบแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้สาวหลายมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป โดยสบายดี